สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับออยอีซูซุคิงยนต์ที่คิงยนต์นางรองนะคะสำหรับคลิปนี้ออยจะพา FC แล้วก็คุณลูกค้าขาทุกท่าน มาชมรถบรรทุก เป็นรถบรรทุก4ล้อเล็ก รุ่น NLR 130 แรงม้า จดทะเบียนแบบไม่ติดเวลานะคะ แล้วก็ต่อตัวถังแบบตู้ทึบแห้งด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นคันที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีกิจการการค้าขายที่จำเป็นจะต้องหารถในการขนส่งสินค้า ซึ่งจะต้องใช้หลาย ๆ คัน แล้วก็ต้องเข้าออกตรอกซอกซอยเล็ก ๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อตัวถังได้หลายแบบ แต่ถ้าเป็นตู้แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปขนส่งสินค้าที่ต้องการ ป้องกันแดดลมฝนแบบนี้นะคะ หรือจะต่อเป็นคอกก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะมีความน่าสนใจเพราะว่าแน่นอนเลยก็คือจะมีแคมเปญพิเศษให้ท่านสามารถที่จะซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันตามไปมาเลยค่ะ นี่ก็คือจัดชุดโคมไฟหน้าใหม่นะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟหรี่รูปตัว L ให้ด้วยนะ สวยงามเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านข้างด้านล่างให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูว่าไฟตัดหมอกเนี่ยมันเป็นแสงสีแบบไหนนะคะ ก็คือเวลาวิ่งกลางค่ำกลางคืนเวลาฝนตกหนักๆ หมอกลงจัดๆก็จะได้มองเห็นทางอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วให้น้องด้วยนะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็คือเราใส่เป็นสี silver matte หรือว่า matte silver ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตรงนี้ก็คือถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือใส่สี silver มาให้ด้วย ก็คือจัดหล่อมาตั้งแต่โรงงานเลยนะ ส่วน ตรงนี้นะคะก็คือกระจกเนี่ยเรายังคงรูปเหมือนเดิมนะคะ ก็คือให้เป็นกระจกบานใหญ่นะคะส่องได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะก็คือมีกระจกมองหลัง แล้วก็มีกระจกมองด้านหน้าให้แบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้ NLR 130 แรงม้านะคะ ตัวนี้เราแถมตัว Teletech ให้ด้วยนะคะ Teletech ก็คือจะเป็น GPS นะคะ ด้านในตรงนั้นนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไฟตัดหมอกของเราเป็นแสงสีขาวนะคะส่องสว่างนะคะส่องได้ไกลได้ตรงได้ชัดนั่นแหละ เพิ่มความปลอดภัยเวลาวิ่งกลางค่ำกลางคืนฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำให้เราวิ่งได้อย่างปลอดภัยด้วยบริเวณด้านข้างนะคะ
มีไฟเลี้ยวบริเวณ
แล้วก็บริเวณด้านหน้ารถแล้วก็มีด้านข้างตรงตู้นั้นให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่นะคะ ก็คือให้คนอื่นเขาได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ เพิ่มความระมัดระวังให้กับรถของเรา เพราะว่ารถของเราจะต้องวิ่งเข้าออกซอกซอยนะคะ อย่างคล่องแคล่วคล่องตัวแล้วก็อย่างรวดเร็วด้วยนะคะเรานะคะเป็นน้องเล็กก็จริงแต่ห้องโดยสารนี้แบบ
ห้องโดยสารของ
กว้างขวางนะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ เบาะนั่งรุ่นนี้นะคะก็คือเป็นเบาะแบบไวนิลนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยให้นะคะ เข็มขัดนิรภัยให้แบบ3จุดนะคะ3จุดก็คือนั่งได้3คนมีความปลอดภัย ตรงนี้มีถุงลมให้กับคนขับด้วยนะคะ เป็นถุงลมที่มีระบบทำงานคู่กับเข็มขัด แล้วก็มีระบบดึงกลับอัตโนมัติแบบผ่อนแรงให้ด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินจริง ๆ ก็สามารถที่จะทำให้คนขับเนี่ยปลอดภัยไม่โดนถุงลมเล่นงานนั่นเองนะคะ แล้วก็มีบริเวณที่ให้เราแบบจับถนัดกระชับมือนะคะ ตรงนี้ ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีที่ ดึงนะคะ ตัวเองโหนขึ้นไปได้เลยนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็มีช่องเก็บเอกสารเก็บของนะคะ ที่บังแดดนะคะในนี้จะเป็นที่บังแดดช่องเก็บเอกสารด้านบนก็มี นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะตรงนี้นะคะเป็นปุ่มที่ทางอู่เนี่ยเขาติดตั้งมาให้เพิ่มนะ ปุ่มขวาสุดเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดไฟในตู้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเนื่องจากว่า ตู้รุ่นนี้นะคะมีการติดตั้งตัว ลมระบายอากาศนะคะ ช่องลมระบายอากาศให้ด้วยอันนี้ก็คือเป็นช่องลมด้านขวานะคะ พัดลมระบายอากาศด้านขวาเราก็เปิดมันก็จะดังวื้อวื้อข้างหลังเห็นไหมได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะมันดังวื้อวื้อน่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่พอเราเปิดปั๊บมันก็จะดังวื้อวื้อเดี๋ยวจะซูมให้ดูนี่มันดังวื้อวื้อตรงนี้แหละค่ะ นี่พัดลมระบายอากาศ ระบายอากาศตู้ออกมาข้างนอกได้ด้วยนะคะ ไฟเพดานนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นไฟ LED นะคะ ปุ่มเปิดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะปึ๊บ นี่ค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมี ไฟนะคะส่องสว่างเหมือนไฟในบ้านเลยนะคะ เป็นหลอดไฟ LED ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนนะคะในห้องโดยสารนะคะ เวลาจะจดบิลจดอะไรต่างๆ นับเงินนับทองนะคะ สามารถที่จะทำในรถของเราได้เลยนะคะ
ตัว USB นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ มีความแรงของไฟเท่ากับ 5 โวลต์นะคะ หรือว่า 2 2 24 แอมป์ไม่ใช่ 2 แอมป์ 24 แอมป์นะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยจับถนัดกระชับมือนะคะ รุ่นนี้และแน่นอน ตัวเรือนไมล์ก็ มี ตัวเรือนไมล์ก็นะคะ เป็นเรือนไมล์ที่ทันสมัยอ่านง่ายนะคะ มีความชัดเจน บอกเลขกิโลกิโล
หลายคนถามว่าเฮ้ยนี่ปุ่มอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มเร่งรอบนะคะ แล้วก็มี เบรกไอเสียด้วยนะคะ เบรกไอเสียใช้ตอนไหนก็คือ ใช้ตอนที่เราอาจจะมีโอกาสแบบว่าวิ่งลงทางลาดชันยาวๆ หรือว่าวิ่งในเมืองนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เรา save น้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้
ไม่ต้องแบบเหยียบเบรกบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะนะคะเป็นแท่นหรือว่าเป็นจุดที่ใช้รูดใบขับขี่นะคะและรูดใบขับขี่นะคะตัวนี้ก็คือเนื่องจากว่าคันนี้ของเราจะติดตั้งระบบนำทางหรือว่า GPS ให้ด้วยตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะอันนี้เราแถมให้เลยนะคะก็คือทำให้ เจ้าของรถเนี่ย ทราบว่ารถของเรานะคะคนขับขับประหยัดน้ำมันไหมนะคะสามารถที่จะเอาไป คำนวณในเรื่องของการประหยัดต้นทุนการขนส่งของเราได้มากๆเลยนะคะอันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยซึ่งทางอีซูซุของเราเล็งเห็นความสำคัญนะคะโอเคเกียร์นะคะเกียร์ของเราตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed ตัวนี้จะเป็นปุ่มเกียร์ถอยนะคะแล้วก็เกียร์1ถึงเกียร์5เป็นเกียร์ synchromesh ด้วยนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะขับรถนะคะแล้วก็เข้าเกียร์โดยที่ไม่จำเป็นต้องจอดรถก็สามารถเข้าเกียร์ได้โดยเฉพาะเวลาเราถอยเกียร์2มาเกียร์1เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะเวลาเราทดเกียร์ว่างั้นเถอะเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราจะมีเกียร์ overdrive ให้ด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเรายิ่งวิ่งทำเวลาเราก็จะได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะ ในรุ่นนี้นะคะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนใหม่นั่นก็คือจะมีระบบ ตัวเสียงเตือนกรณีที่เราล็อกหัวเก๋งไม่สนิทด้วยนะคะตรงนี้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับ คนขับแล้วก็ผู้ที่นั่งอยู่ในหัวรถนั่นแหละนะคะถ้าเกิดว่าเรา ปิดหัวเก๋งไม่สนิทมันจะแจ้งเตือนที่บริเวณด้านหน้าเรือนไมล์ให้เลยนะคะตัวนี้ดีมากในตรงนี้ค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะตัวนี้นะคะของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Isuzu Super Common Rail นะคะตัวนี้ความจุกระบอกสูบนะคะอยู่ที่ 2,999 ซีซีหรือว่าตีไปเป็นตัว 3,000 ซีซีนั่นเองนะคะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 130 แรงม้านะคะที่รอบ 3,050 รอบต่อนาทีนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็ ให้แรงบิดสูงถึง 330 นิวตันเมตรนะคะซึ่งตัวนี้ให้แรงบิดสูงในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำเพียงแค่ 1,600 แล้วก็ให้กว้างด้วยนะคะ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะคะตัวนี้ก็คือให้แรงบิดสูงนะคะพละกำลังเหลือเฟือนะคะถ้าจะบรรทุกหนักนะคะ 2-3 ตันนี่สบายๆนะคะถ้าเกิดมากกว่านั้นอาจจะต้องเสริมแหนบช่วยแต่จริงๆแล้วเขาก็เอาไหวนะคะไหวเอาอยู่นะคะนั่นเอง ก็คือตัวนี้นะคะให้แรงบิดนะคะสูงถึง 330 นิวตันเมตรที่รอบต่ำ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีสังเกตไหมคะว่าตัวรอบเครื่องยนต์เนี่ยเราให้มากว้างแล้วก็ให้กำลังที่เขาเรียกว่าให้แรงบิดที่สูงในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำแล้วก็ช่วงกว้างด้วยนะคะก็คือเมื่อเราได้กำลัง กำลังเครื่องยนต์ที่สูงสุดแล้วเนี่ยยังให้ต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าเราก็ไม่ต้องแบบฉีดน้ำมันบ่อยๆ นั่นเองนะคะ ตัวนี้ของ Isuzu เนี่ยของเราเนี่ยเป็นเจ้าที่ทำ High Flat Torque นะคะ ได้เก่งมากๆเลยนะ ชุดเกียร์ของเราในรุ่นนี้นะคะ เราใช้เกียร์ MYY 5T นะคะ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นเกียร์ Synchromesh เกียร์ 1 ถึงเกียร์ 5 เป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed นะคะ แล้วก็มีเกียร์ overdrive ให้ด้วยนะคะ แน่นอนก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วแหละเนาะโอเค ต่อไปเราไปดูเรื่องตัวถังกันบ้างดีกว่าเนาะ